เดี๋ยวจัดผักใส่จานสักหน่อยนะคะ ตอนนี้ก็มีแครอทแล้วก็แตงกวา จะแกะสลักสักนิดนึงค่ะ มันจะได้สวยๆเนาะ Gurka แตงกวา morötter แครอทจ้า มีแครอทกับแตงกวาเท่านั้น แปลงร่างเป็นดอกไม้เป็นใบไม้ แล้วก็เป็นผีเสื้อจ้ะ เป็นนกด้วยนะคะ รวงข้าว ดอกข่า แล้วก็ นกจ้ะ จินตนาการเอา สวัสดีค่ะ ผักกาดหอมสวีเดนค่ะ พาเข้าครัวอีกแล้วจ้า พี่น้องจ๋า วันนี้ผักกาดหอมจะทำน้ำยาขนมจีนสูตรดัดแปลงนะคะ แล้วก็ตำแตงใส่กุ้งให้คุณแรมโบ้ค่ะ ส่วนผสมเครื่องปรุงวัตถุดิบมาดูในขั้นตอนการทำนะคะ ตอนนี้ผักกาดหอมกำลังต้มขนมจีนอยู่จ้า แล้วก็ด้วยเวลามันก็เร่งรีบนิดนึงนะคะ ผักกาดหอมก็เลย แกะสลักผักจ้ะ ก็เป็นแครอทแล้วก็แตงกวานะคะ ให้มันดูสวยงามนิดนึง ผักเราไม่ได้มีมากมายค่ะ แต่เราก็แกะลวดลายให้มันน่าทานนิดนึงนะจ๊ะ ตอนนี้กำลังต้มขนมจีน จะตำแตงให้คุณแรมโบ้ค่ะ แตงก็เอาเปลือกไว้บ้างนะคะ แล้วก็สับเอาค่ะ แล้วก็ใส่แครอทลงไปหน่อย เพราะว่าสีสันเขาก็จะได้ตัดกันนะคะ เขียวขาว สีส้มจ้ะ ปรุงและวัตถุดิบหรือว่าในส่วนผสมต่างๆ เดี๋ยวมาดูตอนที่ ทำแล้วกันค่ะ เราใช้เส้นเหมือนกันนะ ให้คุณแรมโบ้ทานกับ ส้มตำ รอให้เส้นสุก อืม <laughs> มะเขือเทศก็เป็นมะเขือเทศในสวนของเรานะคะ เก็บไว้ในฤดูร้อน แต่ว่าเก็บมาแล้วเอาเข้าช่องฟิตเลยนะคะ ทานได้ตลอดปีจ้ะพี่น้อง แข็งเหมือนไข่แดงเลยจ้ะ <laughs> แต่ถ้าเอาออกมาแบบนี้เอาเข้าตู้เย็นอีกไม่ได้นะคะ เราจะต้องเอาออกมาเฉพาะที่เราจะทานจ้ะ วันนี้จะทำน้ำยาปลาทูน่า ในกระป๋องจ้ะ มีกะทิ แปลกปลอมมา <laughs> กระป๋องหนึ่ง จ้ะวันนี้เราทำ ขนมจีนแบบไม่ง้อกระชายนะจ๊ะ เดี๋ยวมาดูกันจ้ะ จ้าแอบไปเอาขนมจีนออกจากเตาแล้วนะจ๊ะ เพราะว่าตอนนี้กำลังลวกกุ้งอยู่จ้า ทีนี้เรามาตำส้มตำให้คุณแรมโบ้กันนะคะ Vitlök กระเทียม jordnötter ถั่วลิสงจ้า ฝรั่งกินกระเทียมก็คุณแรมโบ้นี่แหละ ผักกาดหอมเป็นคนทำอะไรไวนะคะ ต้องขอโทษพี่น้องด้วยบางทีจะดูแบบฟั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 บ เป็นคนทำ อะไรช้าๆเนิบๆน้ำนาบทำไม่เป็นจ้ะ โอเคแล้วก็ใส่ เกลือลงไปหน่อยเนาะ ถั่วลิสงก็มีเกลือแล้วล่ะ อ่ะ เติมไปนิดนึง เกลือซันซีอิ๊วขาวจ้า ซิทรูนมะนาว ชูรสตาลจ้ะ วันนี้ใส่น้ำตาลทรายเลย ไม่ได้เอา น้ำตาลปี๊บมาละลายจ้ะ อากาศหนาวมันแข็ง ทูมอเตอร์มะเขือเทศ แช่เย็นค่ะ อืม จะเรียกส้มตำไม่ได้เนาะ <laughs> ต้องเรียกว่าสลัดแล้ว อือหือใช้ได้เลย โอ้ย สุดยอดเลย หอมจ้ะพี่น้อง อร่อยเพราะขูดสากกับล้างครก <laughs> โอ้ย หอมอ่ะ แรกกัว อันนี้ใช้ต้มกับน้ำขนมจีนนะคะ เอาขนมจีนออกแล้วก็ ต้มกุ้งต่อจ้ะ ไม่ต้อง ล้างคาวได้ด้วย เพราะมันมีแป้งนะ จะเป๊ะเลยก้า โอ้ย กุ้งกระโดดออกจากจาน แกจะเอาไปทานที่ทำงานด้วยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าตำแตงของคุณพี่โบ ชุดนี้ของคุณแรมโบ้นะคะ ก็มีผักสดค่ะมี sprättkål กระหล่ำหัวแหลมแล้วก็ rödkål กระหล่ำสีม่วงตามด้วยขนมจีนผักกาดหอมก็ถามแกว่าแกจะทานก่อนไหม แกบอกว่ารอทานพร้อมผักกาดหอมเพราะฉะนั้นก็ต้องทำน้ำยาขนมจีนละทีนี้จ้ะ จ้าทีนี้เรามาทิ่มพริกกันนะคะ บอกแล้วว่าผักกาดหอมจะทำน้ำยา สูตรดัดแปลงนะคะเราใช้พริกแกงแดงเลยค่ะ จากนั้นก็ใส่กะปินะคะ เราอยู่ตั้งแดนนะพี่น้องแต่เราอยากกินแกง เราอยู่ตั้งแดนนะพี่น้องค่ะทำสูตรดัดแปลงได้จ้ะ เราจะให้มันเป็นแกงเหลืองเราก็ใส่ขมิ้นไป พริกแกงมันไม่ได้ต่างกันมากมายหรอกพี่น้องอืม อันนี้เราจะใส่แทนกระชายนะจ๊ะ ส่วนนี้ตำค่ะเรามีแบบผงด้วย เนี่ย เรื่องแล้วพี่น้องห้อมด้วยแหละ ก่อนที่จะไปตั้งกะทิเราก็มาเตรียม กระชายทิพย์ ฮ่าฮ่าเห็นไหม เนี่ยจ้ะพี่น้องอีเอาขนาดไหนอะเหลืองอะนี่แทนกระชายไปเลยสมุนไพรไทย ใส่กะทิจ้า นี่นะคะคูคุสเมียวก็กะทินั่นแหละ สามีซื้อมาให้ เอาพริกแกงลงนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะเอาครกเนี่ยไป ตำ ปลา ในกระป๋องจ้ะ นี่เห็นไหมพี่น้อง แกโยนพริกลงไปนี่เหลืองแล้วจ้ะ คือตำแล้วเขาจะฟูขึ้นอีกนะคะ จะเป็นปลาทูน่าเอ่อ ในน้ำมันหรือว่าใน น้ำก็ได้เราเอาของเหลวออกก่อนนะจ๊ะ ตำน้ำพริกยังอร่อยเลยปลานี้ โคกคุณแรมโบ้ โคกตำพริกไทยดำเขาว่า โอ้ยน้ำเดือดดีจังเลยจ้ะพี่น้อง เกลี้ยงถือเป็นการล้างครกไปด้วย ไม่เอาข้นมากนะจ๊ะเติมน้ำนิดนึง ขนาดพริกแกงยังละลายไม่หมดเลยมะเหลืองแล้ว <laughs> น้ำแกงของเราเดือดแล้วนะจ๊ะ ใส่ปลาลงไป แล่ตาพี่น้อง เรื่องแล้วก็หอมกันจ้ะ นี่โอ้โห สุดยอดอะ ทีนี้เรามาปรุงรสค่ะ น้ำปลา ไม่ต้องบอกละฟิตซุงฟิตซดฝรั่งเขาทำไม่เป็นหรอกจ้ะ มีแต่คนไทยนี่แหละ พอจะติดตามบ้าง ชูรสจ้า อุ้ย หอมหอมหอม น้ำตาลทรายจ้า ออกหวานมันหน่อยนะจ๊ะ ถ้าสุกเดี๋ยวเราก็จะมี นี่นะคะกระชายทิพย์ค่ะ ขมิ้นแล้วก็ใบมะกรูดนะรสชาติโอเคแล้ว แต่ถ้าใส่เส้นก็จะจืดไปใส่น้ำปลาอีกนิดนึงจ้ะ เสร็จแล้ว เราก็ใส่ขมิ้นลงไปเลยนะคะ ใบมะกรูดจ้า พริกแกงใช้ได้หมดเลยนะคะพริกพริกแกงแดงพริกแกง มัสมั่นฮังเล พริกแกงเขียวหวานยังได้เลยจ้าดัดแปลงเอาจ้าพี่น้องอืมเห็นไหมคะนี่ ได้แล้วถ้าไม่บอกว่าเป็นพริกแกงแดงไม่มีใครเชื่อนะจ๊ะ จะเอาพริกน้ำยาขนมจีนมาทำไม เราอยู่บนป่าบนเขามันไม่มีขายให้เราหรอกจ้ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย อุ้ยพี่น้อง ดูค่ะ มันหอมได้แรงอกจริงๆพี่น้องเออนี่ จากพริกแกงแดงมาเป็นแกงเหลืองเลย หอมหอมหอม พาดปากจานยังเหลืองเลยจ้ะ <laughs> โอ้ มันสุดยอดมากพี่น้อง อืม โห ดูค่ะ เหมือนกระชายเลย <laughs> ล้นจานล้นจาน กระชายทิพย์กระชายทิพย์ มาจ้าพี่น้องจ๋า เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าอาหารสองเรา จานนี้ของผักกาดหอมนะคะ พร้อมผักแกะสลัก และน้ำ ลิ่งง่อน ตำแตงของคุณแรมโบ้พร้อมผักสดค่ะขนมจีนอยู่นู่นนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Mums. Eller mumsigt.
มุมซิสแกบอกว่าน่าทานมากเลย
Det.
<laughs> ตำแตง เห็นชัดไหม
Mhm.
อืม
Var tar du tomat?
ก็หมด ก็หมด อีฟิส
I frys.
อืม
Så. Ja. สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาจ้าพี่น้องจ๋า สวัสดีครับอีเย็น เอ๊ะ
Mm.
<laughs>
Ja.
อืม โอ้โห
Mm.
ย
Mm.
กล้องเห็นชัดไหม อ่า โห อืม
Aha.
อืม
อร่อยมาก
ออกโซ
ๆ Mm. Ja,
หนอ
konstigt. Eller?
อืม
Konstigt.
อืม
Elledning.
อืม
Christer ringa.
อืม
E O N. De får komma.
กูกะแอนสเกน
Mm.
หอมมันจ้ะพี่น้องลองทำดู โอ้อร่อยจ้ะ
Mm.
เหมือนน้ำยา น้ำยาภูเก็ตอะไปทานที่หน้าราม โอ้โห รสชาติเดียวเลย อืม
Jaså?
อืม
Jaså? Oj.
กัดปาก
Oj. Varför skrattar du?
กุลิก น่ารัก
Mm.
กุลิก
Mm. Absolut.
สามียังงงเลยอะเอามะเขือเทศมาจากไหน โอ้โห
อร่อยมากมาก
อร่อยมาก
Mm.
ๆ อร่อยมากๆ อร่อย
Skål.
สโกนอืมซ่าจ้ะ คุณแรมโบ้ใส่น้ำอัดแก๊ส น้ำแล้วก็มีเครื่องอัดแก๊ส น้ำธรรมดาแล้วเนี่ย กดไปแล้วก็จะคล้ายๆกับน้ำโซดาจ้ะ ซ่า
Mm. Mm-hmm.
ประหยัดตังค์และอร่อยด้วยค่ะ ไม่มีกลิ่นเป็นปลากระป๋องเลยนะพี่น้องลองทำดู ปลาทูน่า กระป๋องละเก้าโคนหนึ่ง <laughs> เนี่ย ลงทุนไม่กี่ตังค์ ประหยัดตังค์ <laughs> อร่อยจ้ะ ผักสมิเกะ
Tack så mycket för mat.
โอ
Det var gott.
้ ขอบคุณมากสำหรับอาหาร
Det är jättegott. อร่อยมากๆ Har sagt.
ผักสมิเกะ อืม อร่อยมากจ้ะ เผ็ดพอดีด้วยค่ะวันนี้ น้องนก น้องนกชนกนันแม่แมวทางชลบุรี พี่ลืมดูแลพี่เขยเธอไม่ได้เอาโต๊ะหมุนมาให้ โต๊ะหมุนเอาไปแกะสลักส้มโอเมื่อวาน วางผิดที่
Mm.
Lite till älskling
Nej, bra. Mätt.
ถามว่า lite till älskling ก็คือเอาอีกหน่อยไหมที่รัก เขาบอกว่า
Im, im.
โอ้
Mm.
Duktig อิมอิม Mätt
Mm.
ว้าว Prata duktig du är
Ja.
พูดไทยเก่ง Thailändska
Mm.
Är du är thailändska?
Ja.
Jag är svenska.
Ja.
อ่าคุณเป็นคนไทย ฉันเป็นคนสวีเดน อืม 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 แม่ป๊าป๊าคนพุทธ
Mm. Det var bra. Det var mycket. Åh, mätt. Mm.
แมทไทยแลนด์สกะแมท
Mm. Mm. På thailändska med. I min.
อิ่มอิ่ม
Mm.
<laughs> ดุกติก
Mm.
ภาษาไทยอิ่มอิ่มแมทแมท อืม
Mm.
พี่อลิน พี่เสื้อ พี่อลิน
Mm.
อืม โอเค เดี๋ยวจะดูอ่าโปรแกรมทีวีกับแกก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวคุณแรมโบ้จะต้องไปทำงานกะดึกจ้ะ
Mm. Tack så mycket så.
วอสกูด <laughs> ขอขอบพระคุณมากนะคะ ที่ติดตามมา ชม
สวัสดีครับ
<laughs> ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ โชคดีมีความสุขทุกท่านค่ะ อย่าเจ็บอย่าป่วย ร่ำรวยความสุข ร่ำรวยเงินทองทุกๆท่านเลยจ้ะ เอาไว้พบกันในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณและสวัสดีจ้า